สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็ นะเป็นวันที่2ที่ผมรับรถมานะ คือเมื่อวานเนี่ยฝนตก นี่นะฮะ R1 ก็ ต้องมาล้างรถอีกวันนี้นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาล้างรถ นะฮะ เพราะว่า รถค่อนข้างจะสกปรกนะทุกคน แบบว่าสกปรกมากเลยดูดิ <laughs> ก็เนี่ย R1 เรา นะฮะได้มาขี่เนี่ยก็ รู้สึกมันมากนะ บอกความรู้สึกตรงๆว่าอยากได้มาก คือ วันนี้ผมต้องเอาไปคืนแล้วนะฮะ ก็จะเอาไปคืนประมาณช่วงเวลาบ่ายสามนะฮะ เพราะว่า แบบว่า คือความรู้สึกตอนเนี้ย มันอยากได้มากเลยนะ คือ อยากจะให้ดูตำหนินะฮะ ตำหนิ มีแค่จุดเดียวแค่ตรงนี้เองนะฮะ ที่เหลือคือรถกริบมาก ผมพูดตรงๆว่ารถกริบมากๆ แล้วดูไมค์ที่วิ่งนะฮะ ไมค์ที่วิ่งเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ไมค์ที่วิ่ง 3,489 โล โอ้โห ผมพูดตรงๆว่าโคตรอยากได้เลย เชี่ย แล้วรถแบบ ดูดิ รถดูสภาพรถดิ มีกาดแข้งให้ด้วยนะ เนี่ยมีกาดแข้งให้ด้วย เพราะว่ารถเป็นรถสนามนะ เป็นรถสนามของสูตรที่เอาไปเทสในสนามอ่ะ ซึ่งผมแบบ โอ้โห อยากได้มาก อยากได้มากก็โดนป้ายยาชัดๆ คือเมื่อวานเนี่ย ผมจะพูดก่อนว่าผมจะเอารถไปคืน แล้วคราวเนี้ย พี่ที่เป็นเซลล์เนี่ย แกติดธุระพอดีนะ ผมก็เลยไม่ได้คืนรถ ผมก็เลยเอารถมาไว้ที่นี่ ซึ่ง การที่รถมันอยู่กับบ้านขนาดเนี้ย มันเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าทางโชคชะตาก็แบบว่า เหมือนมันจะได้มาอยู่ที่บ้านนะ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบ เอ้ย มันไม่ใช่อ่ะ คือผมก็ไปส่งช่วงเวลาก่อนฮะ พี่แกจะกลับตอนช่วง5โมงแล้วก็คือแบบว่า พี่หนุ่ยอ่ะ พี่หนุ่ยแกต้องกลับ5โมง เพราะว่าแกมีธุระด่วน ผมก็เลยกะว่าจะไป5โมงครึ่ง นะ ก็เลยพี่หนุ่ยเลยบอกว่า งั้นน้องเจเอารถไปไว้ก่อน ไว้กับเจก่อน แล้วพรุ่งนี้เขาเอามาคืนก่อน5โมงงั้นผมก็มีเวลาขี่คันเนี้ย ได้ครึ่งวันนะฮะ แล้วก็ค่อยเอารถไปคืน คราวนี้ก็ เป็นอะไรที่เหมือนเลิกงานยามดีนะ ก็เลยแบบ เอาไปป้ายยาพ่อเสร็จแล้วก็ได้ขี่ต่อ ก็มีความสุขมากเลยนะ ได้ขี่แค่2วันเอง เมื่อวานก็ทำคลิปอะไรไปเยอะแยะมากเลย ถ่ายวิดีโอลง TikTok ก็ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาสแบบคิดไว้อยู่ว่า ถ้าพ่ออาจจะเปลี่ยนใจเอา R1 มันก็ได้อยู่นะ เพราะว่ารถมือสอง ไม่ใช่รถมือสองดิ มันเป็นรถศูนย์ที่ มี warranty จากศูนย์นะฮะ ก็คือ เป็นรถ test อะ demo อะ demo test อะก็คำเดียวกันนั่นแหละ คือมันมี ราคาค่าใช้จ่ายของรถมันก็จะต่ำลงมากว่านี้นิดนึง นะครับ เงินดาว gift voucher อะไรผมก็จะได้เยอะกว่า พวกรถมือหนึ่งนะฮะ แต่สภาพผมบอกเลยว่า ไม่มีร่องรอยอะไรเลย นอกจากตรงถังแค่ตรงเนี้ย จุดเดียวเนี่ย ไม่รู้รอยเห็นวะนะ ซูมไปไม่น่าจะเห็นเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน มีรอยนิดเดียวแค่ตรงถังเอง เพราะเหมือนเข็มขัดมันขูดนะ วันนี้ผมก็เลยตื่นแต่เช้ามาเพื่อมาล้างรถเลย เพราะวันนี้ฝนหยุดตกไปแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกแรงมาก วันนี้ก็จะได้ใช้ระยะเวลาสั้นๆในการได้ขี่รถนะฮะ ขี่เล่นๆไป โอ้ย เป็นหวัดนิดนึงนะทุกคน โอเค นะฮะ ก็ R1 คันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูหน้าใหม่ดีกว่า ชอบหน้าใหม่มาก หน้าใหม่ R1 นะฮะ ปี 2020 นะ ตัวนี้ไม่ใช่ 21 21 จะเป็นสีดำดำน้ำเงิน สามารถปรับโหมดได้นะ นี่ปรับโหมดได้ด้วยตัวตรงนี้เลย ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานแหละ เลื่อนเล่นดู เอ้า ใช่เฉย ส่วนนี้จะเป็นการ เนี่ย ตัวเมนูอ่ะ จะเป็นการหมุนไอ้ตรงเลขใหม่ เห็นไหม โอ้โห สุดยอดอะน้องๆ โอ้ คืออยากได้มาก อยากได้มากจริงๆ มันเป็นรถที่จบสุดๆแล้วนะ ที่เคยขี่มา มันเป็นรถที่แบบทั้งแรงทั้ง ขี่มันแล้วก็ ไม่ต้องไปขี่แบบว่าต้องใช้กำลังเยอะในการขี่อ่ะ ก็คือแบบว่า ถ้าเราขี่ใช่ไหม ถ้าเป็น R6 R1 เอ้ย R6 มันจะต้องลากรอบเยอะ อันนี้คือบิดก็มาเลย บิดก็มาเวลาแซงอะไรสนุกมาก แต่เสียงเดียวคือผมไม่ชินกับรถที่รู้สึกกว้างนะครับ วันนี้ก็เวลาขี่ก็ไม่กล้ามุดรถเท่าไหร่ เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วแบบความรู้สึกเรายังไม่ชินอ่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่รถเราด้วยไง ก็มีเม้นหิวแสงมาบอกว่าอะไรนะ ขายฝันใช่ไหม กูไม่ได้ขายฝันนะ กูว่าน่าจะได้ขายรถซื้อนี่แหละ โอ้ คลิปหมอลำสนุกมากเลยนะ แบบเข้าไปดูในช่องแกแบบคลิปหมอลำโคตรสนุกเลย โอ้โห โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปขี่กันต่อดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวเพิ่งตื่นมาเดี๋ยวก็จะล้างรถนี่แหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปขี่กัน นะครับ เห็นแล้วอยากได้เลยเว้ย เดี๋ยวรอพี่หนุ่ยสรุปราคาให้ฟังนะฮะ ว่าจะออกมาเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปล้างรถก่อนนะ แต่ถ้าตัวนี้ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนขี่แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง SUPERJay นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ แถวบ้านเราแถวร้านแม่นะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว R1 ฉบับเราขี่มาทั้งหมด 2 วัน 2 วันนะ ซึ่งต้อง บอกไว้ก่อนว่า ต้อง ขอขอบคุณทางเอา หันกล้องมานี่สิ ต้องขอขอบคุณทาง Yamaha Rider ขับโคราชเลยนะครับ ที่ สนับสนุน R1 มาให้ขี่ 2 วันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างติดใจมากๆนะครับ คันนี้เป็นรถ demo ปี 2020 นะ ก็ นะครับ รถนะมาดูโช้คมาดูอะไรต่างๆ เราจะพูดคร่าวๆให้ฟังพอ spec sheet ก็โช้คเป็นของคายาบ้านะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ เปิดก็จะเป็นแบบนี้ สว่างไปไหมน่ะ โอเค ก็หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรถเดิมๆปี 2020 แบบ 200 ม้าครับทุกคน 200 ม้าครับ อันนี้ก็จะมีกันแข้งให้นะครับ อันนี้เป็นรถศูนย์นะ เป็นรถศูนย์มีกันแข้งให้ โอเคก็ เป็นคอนเทนต์ที่เราป้ายยาพ่อนะ เราก็เลยขออนุญาตทางศูนย์ Yamaha Rider ขับโคราชที่ ไม่ขออนุญาตเพื่อให้เอารถคันนี้ออกมาให้ป้ายยาคุณพ่อเพื่อทำคลิปนะครับผม โอเค ก็ ปัญหาแรกๆที่เจอเลยนะ ปัญหาแรกๆที่เจอที่ขับมา2วันเนี่ย คือ รถ นะครับ เวลาพัดลมทำงานเนี่ย มันจะสตาร์ทไม่ติด ข้อเสียมันตรงนี้เลย ตรงที่ว่าเวลาเรากดสตาร์ทนะครับ มันเหมือนมันแบตมันดึงกับพัดลม แล้วดึงกับไดสตาร์ทมันคือมันไม่ติดอ่ะ มันสตาร์ทไม่ติดเลยนะ คือตอนนี้มันติดอยู่แล้วนะครับ คือต้องรอให้เครื่องเย็นประมาณ5นาที ให้เครื่องมันพัดลมหยุดทำงานไป5นาทีถึงจะสตาร์ทรถติดได้ ครับ ก็อันนี้เป็นยาง R11 RS11 นะครับ ก็ตัวเก่าจะเป็น RS10 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะซ้อมน้ำหนักได้ดีมาก ไม่รู้ว่าเป็นที่ยางหรือเปล่านะ เพราะที่ขี่มาคือรถสะเทือนน้อยมากเลย ไม่รู้เป็นที่ยางหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ บอกเลยว่ายาง Bridgestone ดีมากนะครับ ส่วนตัวก็ใช้ S21 อยู่ก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อดีกว่า โคตรเล้าใจขนาดท่อเดิมนะ รถมันร้อนมากขนาดนี้เลยเหรอ แสบหู รถก็ท่อเดิมนะท่อเดิมแต่ยิงดีมากเลย แถมเมื่อกี้เหมือนจะสตาร์ทไม่ติดด้วยน่าจะเครื่องร้อนมากนะ อยากได้มากอยากได้มากอยากได้คันนี้ด้วยอยากได้คันนี้เลยอ่ะ ก็ ตอนแรกอ่ะ ไม่คิดว่าจะได้ขี่2 วันหรอกก็ ไปส่งรถช้าไปนิดนึงก็เลย <laughs> ไปอยู่บ้านก็เลยติดใจเอานี้ขี่แล้วขี่อีกขี่แล้วขี่อีกไปซื้อกับข้าวยังขี่คันนี้ไปซื้อเลยอ่ะเอาพูดง่ายๆเลย คือชอบมากอ่ะ
ขี้โม้มาก
ถ้าที่เรียก feeling พละกำลัง R1 กับ R6 นะคือไอเนี้ย เปิดคันเร่งแค่เนี้ย พุ่งแล้วอ่ะถามตากล้องได้ตากล้องก็ซ้อนมาเนี่ย
อืม
ตากล้องแบบกรี๊ดอ่ะ
ลอยเลย
โคตรแรงเลย
บินไปเลย
คือมันไม่ได้แรงแบบอะไรนะไม่ได้แบบความเร็วสูงใช่ไหมเอ่ยแต่เขาเรียกว่าอะไรนะคือมันบิดแล้วมันมากับมืออ่ะมันไม่ต้องไปรอรอบเหมือน R6 อ่ะ มันแบบ นี่ท่อเดิมนะถ้าใส่ท่อแต่งนี่น่าจะแบบ ขี้หูกระจุย โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งศูนย์คืนละ นะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องยัง
บ๊ายบาย
กอดด้วย
ก่อนนี้นะ ก็รถมันร้อนอยู่นะ
<laughs>
ให้ก่อนเลยคือรถมันร้อน
ไอ้แค่ยืนข้างๆยังร้อนเลยอะ
ใช่ค่อนข้างร้อนมากเป็นรถที่ร้อนมากทุกคน เป็นรถที่ร้อนมากส่วนตรงเนี้ยถ้าพัดลมเป่าคือถ้าใครไม่ใส่ถุงเท้าสูงก็คือข้อเท้าแตกอ่ะแบบพองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันโดนไดเป่าขา อะไรประมาณนี้เลย <laughs> เจ้าใจกลับบ้านแล้ว
ร้องไห้
หวยงวดนี้แหละ
เลขอะไร ขอดูเลขหน่อยได้ไหม
เลขอะไรเลขคอรถเหรอ ได้ อ่ะ
ชึบ
ไปพอแค่นั้นแหละเพราะกูจะเก็บไว้ซื้อคนเดียวไงเผื่อกูได้รถคันนี้ไง
แค่นี้พอ
ไปบนมา10อะไรนะไปบนมา10ที่แล้วมั้งเนี่ย เอาคันเนี้ย โอเคก็อันนี้เป็นรถ demo นะเดี๋ยวก็เร็วๆนี้ทางยามาฮ่าไรเดอร์ขับโคราชจะปล่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ไม่ได้บอก ล่วงหน้านะ ไม่ได้บอกวันจะปล่อยด้วย เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวอาจจะมีปี 2021 มาลองให้ดูนะเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าปี 21 กับ 20 แม่งต่างกันอะไรบ้าง ส่วนต่างที่เห็นสุดๆเลยคือ Quick Shifter กับระบบรถน่าจะ smooth ขึ้นกว่าเดิมมั้ง แต่ถ้าเกิด แบบเอาจริงๆนะ ของมันต้องมีอ่ะทุกคนของมันต้องมี และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะไอ้นี่อย่างหนึ่งคือเบรกเนี่ย เบรกไม่ค่อยอยู่มาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ส่วนมากจะเลียเบรกหน้าอย่างเดียวเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเบรกหลังมันเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะ มันเหมือนเอาไว้แค่ชะลออะแต่มันชะลอไม่แบบไม่เท่า R6 อ่ะ มันควรจะชะลออยู่มากกว่านี้เว้ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชะลอไม่อยู่
ก็รถมันแรง
ก็มันแรงครับน้องๆ ก็ใครชอบ ใครอยากได้ นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ารายละเอียดอะไรยังไงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปส่งแล้วนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราจะเอาน้องกระเบนใหญ่คันนี้ไปส่ง นะฮะ น้องกระเบง เราต้องไปทางนี้ดิ น้ำมันหมดพอดีเลยว่ะเอ๋ย
ถังโคตรร้อนเลยอะ
น้ำมันหมดพอดีเลย โคตรจะแรง
มันร้อนจัง
ร้อนเหรอ
มันจับตากแดด
ใช่ใช่ ดำด้านด้วยนะ แฟนผม จะซื้อสกูปปี้พอดี ก็เลยเล็งสีเมื่อกี้ไว้สีดำ เสียดายตอนกลางคืนอยากขี่เหมือนกันนะตอนกลางคืนน่ะแต่เสียอย่างเดียวคือฝนตกเมื่อวาน เสียได้เหมือนกัน โอ้ยร้อนขึ้นแขนแล้วว่ะเอ๋ย <laughs> แม่งร้อนจริงว่ะR1 รถอะไรโคตรร้อนเลย น้องอยู่นู่น
รถมันก็ห้ามมันต้องเป็นรถมอเตอร์ไซค์เฉย
เออเดี๋ยว โคตรเท่เลยว่ะในกระจกอ่ะ
เออ ไม่ได้เอาแมสมา
ฮะ
แมสอยู่ในกระเป๋า
ใครอ๋อเขาเหรอ โอเคเดี๋ยวเราเอารถคืนแล้วนะฮะ ไปแล้ว <laughs> เศร้า โอ้ทุกคนผมอยากจะบอกว่ารถอืดมาก มันไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ย รถอืดมาก โอ้รถอืดมากเลย <laughs>
ไม่สบายกว่าสบายกว่าหนูเหยียบเท้าอีกอ่ะ
เหรอ
เออ
งั้นมันก็ห้อยเงียบไปต่างจังหวัดเลย
เนี่ยแบบ เหยียบเท้ามันจะปวดขา
<laughs> โอ้ยเฮียแม่งขับรถ คลิปนี้ก็ขอบคุณทาง Yamaha Rider Club โคราชด้วยนะครับผม ที่สนับสนุนนะครับผมให้เอารถมาป้ายยาคุณพ่อนั่นเองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ R1 มาแล้วนะฮะ